ตามชื่อเรื่องอะ <laughs> แต่ว่า สิบหก ห้า สิบเก้า เดือนแต่ผมอะสามสิบแล้ว <laughs> ก็งง แต่ก็ดีฮะ มากองแล้วก็รู้สึกแบบตกใจดีว่าแบบเฮ้ย มีแต่เด็ก สิบหก สิบเจ็ด กันทุกคนเลยนะอะไรเงี้ย ก็สนุกดีครับผม นานๆได้ทำงาน
แซวตัวเองเล่นตัวเองไว้ก่อนแบบนี้นะคะ ปล่อยมุกฮาตั้งแต่วันบวงสรวงเลย จนแทบลืมไปค่ะว่าหนังเรื่องล่าสุดของสายฮาแน็กชาลีคนนี้ไม่ใช่ comedy นะคุณผู้ชม แต่เป็นหนังแอคชั่นค่ะ ที่หนุ่มแน็กเนี่ยเขาสลัดลุคฮามารับบทเป็นหัวหน้าแก๊งวัยรุ่นยุค แปดสิบ ค่ะคือบทเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะคะ อีกเรื่องที่ต้องปรับตัวก็คือการกลับมาถ่ายหนังแบบนี้ หนุ่มแน็กบอกว่าเป็นเรื่อง new normal แล้วล่ะค่ะ พอยิ่งคนในกองเนี่ยเยอะๆนะคะ ก็ต้องมีมาตรการความปลอดภัยที่เข้มขึ้นด้วย ไม่ต่างจากนางเอกน้องใหม่มิย่าทองเจือค่ะ คุณพ่อมาคุมด้วยนะงานนี้นะ พ่อพีททองเจือมาร่วมงานบวงสรวงด้วยค่ะ ก็บอกว่าการทำงานในยุคโควิดยากมากนะคะ แต่อย่างน้อยก็อุ่นใจว่ามาตรการต่างๆเนี่ยทำให้ตัวเองปลอดภัยเวลาที่มากองละครหรือว่ากองหนังแน่นอนค่ะ
คือกองเนี่ยเขาจริงจังมากนะ คือเราไปกองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนักแสดงนักแสดงเนี่ยมันไม่ใช่แบบเดินผ่านเดินเข้าได้นะ เขาจะมีจุด จุดคัดกรองจุดอะไรของเขาที่แบบจริงจังทุกเรื่องมาก แต่คือผมก็ต้องคิดเผื่อในใจไว้อยู่แล้วว่าแบบ ไอ้เรื่องนี้มันมันไม่สามารถรู้ได้จริงๆนะว่าใครแบบเป็นไม่เป็น เพราะว่ามันผมว่ามันมีอยู่ทุกที่นั่นแหละ แค่ว่าเราก็ต้องระวังตัวเราให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยครับ อยู่ในกองก็จะจริงจังมาก พอใครไม่ได้ถ่ายปุ๊บเขาก็จะให้ใส่หน้ากากกันทันทีเลย
เขาไม่อนุญาตให้ใครผ่านเข้ากองเลยถ้าไม่ตรวจไข้ ซึ่งอย่างน้อยก็ถ้าไม่มีไข้ มันก็เป็นสัญลักษณ์ที่ดีแล้วล่ะว่าคนนั้นยังไม่ป่วย หรือหรือหรืออาการยังไม่แย่มากเท่าไหร่ ถ้าป่วยนะ
จริงๆ หนูคิดว่ามันเอ่อเป็นผลมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันทำให้ทำงานได้ยากขึ้นด้วย แล้วก็ทุกอย่างมันก็เหมือนต้องเราไปทำอะไรก็แบบฟรีไม่ได้อย่างงี้ ก็คือไปไหนก็ต้องใส่หน้ากากด้วย
ในกองก็ต้องเข้มงวดนะคะ มีการใส่แมสวัดไข้แล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์ด้วยค่ะ แต่ถ้าพูดถึงอีกปัญหาใหญ่ของคนเบื้องหลังหนีไม่พ้นการจัดคิวถ่ายทำนะคะคุณผู้ชม เพราะพอต้องมีการเลื่อนกองคิวงานต่างๆ ที่วางไว้รวนไปหมดเลยค่ะ ทั้งคิวนักแสดงที่อาจจะว่างไม่ตรงกัน ไปจนถึงโลเคชั่นต่างๆนะคะ ที่อาจจะต้องปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสถานการณ์มากขึ้น เราไปฟังเสียงของผู้กำกับกันค่ะ
จริงๆถามว่ามีปัญหาไหมมันก็มันก็ มันก็ต้องแก้ไขจริงๆหนังทุกเรื่องมันก็จะมีปัญหาเรื่องคิวนักแสดงอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพอไทม์ไลน์มันเปลี่ยนจริงๆอะผมต้องไปเชียงใหม่ฮะจริงๆเนี่ยประมาณช่วงสิบสองที่ผ่านมาเนี่ยประมาณสิบสองมกราถึงสิบห้าเนี่ยผมต้องไปถ่ายเชียงใหม่แต่พอจังหวะที่มีโควิดมาเนี่ยก็ต้องหยุดเลย ก็ต้องเปลี่ยนกลับมากลับมาเบรกไปพักหนึ่งแล้วก็กลับไปเลือกถ่ายในจุดที่มันสามารถที่จะถ่ายทำได้เพราะถ้าไปเชียงใหม่เนี่ยเราจะโดนกักตัวสิบสี่วันถึงจะเริ่มทำงานได้อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเลื่อนไป
แม้สถานการณ์จะยังไม่แน่ไม่นอนนะคะ ว่าโควิดจะหายไปเมื่อไหร่หรือว่าจะกลับมาระบาดอีกรอบนึงหรือเปล่า ต้องปิดโรงหนังเหมือนปีที่แล้วไหมนะคะ แต่ในมุมคนที่ทำหนังก็มองว่ากองถ่ายเนี่ยยังต้องไปต่อ ขอแค่ผ่อนปรนมาตรการให้พอถ่ายทำได้ก็พอนะคะ เพราะถึงจะไม่ได้ฉายแต่ว่ายังมีหนทางสตรีมมิ่งก็ยังดีคุณผู้ชม อย่างน้อยก็พอช่วยต่อลมหายใจให้วงการหนังในยุคโควิด สิบเก้า ได้นะคะ